มาตรงกลางเลยลูก
ตรงกลางเลยลูกตรงกลางมาตรงนี้ค่ะ
มาตรงกลางเลยลูก
กลางอีกลูกกลางอีกค่ะ
เข้ามาอีกลูกเข้ามาอีก
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
อ่า
กรรมการตอนนี้กำลังวิเคราะห์อยู่นะบุคลิกนะ
ส่งไมค์เลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวนะครับ
ลูกยิ้มเลยลูกยิ้มหวานหวานเลยลูกเอายิ้มลูกยิ้ม
ส่งไมค์เลยค่ะ
เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวแล้วนะ จับไมค์ลูก
แนะนำตัวเลยลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงขวัญธิดาเดชะมาศชื่อเล่นชื่อน้องโมค่ะ มาจากโรงเรียนเทศบาลหมู่บ้านบ่อแก้วสังกัดเทศบาลเมืองเขาลูกค่ะ อายุ10 ขวบค่ะ วันนี้หนูจะมาทำการแสดงโชว์ดอกไม้ค่ะ
น้องลูกชื่อเล่นชื่ออะไรนะ
จบแล้วเหรอลูก
น้องอะไรนะ น้องโมนะน้องโมโอ้น้องโมน้องโมชอบกินแตงโมไหมลูก
น้องโม
ชอบเหรอ อยู่ชั้นปไหนนะ ชั้นปหนึ่งปหนึ่งคุณครูชื่ออะไรลูกครูประจำชั้น
คุณจอยค่ะ
ครูจอย
คุณครูจอย
ลูกที่ตบกันลูกนิดนึงอ่ะกรรมการมองไม่เห็นแล้วตะปบ
นะครูจอย
ครูจอยมาไหมลูกค่ำคืนนี้
คุณครูมาไหม
คุณครูมาไหมลูกไม่มาแล้วลูกมากับใครคะค่ำคืนนี้
ไม่มา
ไหนคุณพ่อคนไหนคะลูก
ไหนครับ
ไหนไหน
คุณพ่อมา
ไหนคุณพ่อลูก อ่าน
แล้วคุณพ่อห้าเลยแล้วที่
โอ้ เกือบจะหาไม่เจอคุณพ่อแล้วคุณแม่มาไหมลูก
พ่อ ครับ คุณแม่มาไหม
ไหนคุณไหนคะคุณแม่
ถามทุกคนถามและถามทุกคนนั่นแหละลูกชอบผลไม้อะไรนะ ฮะ
แตงโม
แตงโม
บอกเลยเมื่อกี้แตงโมอาหารที่กินทุกวันชอบอะไรเป็นพิเศษ ไข่เจียว
ไข่เจียวใครทำให้ลูกใครทำให้
เหล็กนึง เหล็กนึงชอบไข่ดาว
ใครทำให้คะไข่เจียว
โอ
คุณแม่นะคะ
้แม่ชอบ
ต้องฝีมือแม่เท่านั้นใช่ไหมคะ
ทำไข่เจียวใช่
แล้วลูกรู้ไหมว่ามีประโยชน์อะไรบ้างไข่เจียวเนี่ย
มีประโยชน์อะไรบ้าง
มีประโยชน์อะไรคะไข่เนี่ย
อร่อย
บำรุงร่างกาย
ไข่ภาษาอังกฤษว่าไงลูก ไข่ภาษาอังกฤษว่าไง ลุงแดงก็บอกว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ไม่บอกไม่บอก
ไม่บอก
ว่าภาษาอังกฤษว่าไงไข่
โรงเรียนไม่บอก
เรียนหรือยังเรียนภาษาอังกฤษยัง ไม่เรียนที่เหรอ
ไม่เรียนดี
ไม่เป็นไรนะ
เอาความสามารถเลยลูก
บว กเลขได้ไหม1 บวก 1ได้เท่าไหร่1 บวก 1ได้2 1 บวก 2ได้
ได้สาม
3ยังใช้ได้อยู่ยังใช้ได้อยู่เอาล่ะวันนี้ลูกจะมาแสดงความสามารถทำอะไรครับ
ใช้ได้อยู่ ทำอะไรนะลูกพูดดังๆลูก
ทำอะไรนะ
โรยดอกไม้
โปรยดอกไม้โอ้เป็นการแสดงโปรยดอกไม้ เดี๋ยวมาชมกันนะว่าน้อง โมชอบแตงโม
น้องโมชอบแตงโม และก็ชอบไข่เจียว
ชอบไข่เจียว จะแสดงโปรยดอกไม้ นะสวยงามขนาดไหน นี่ก็ต้องซ้อมมานะ
ใช่ค่ะใช่
ต้องฝึกผ่านการฝึก
เดี๋ยว
การซ้อมมาไม่งั้น
เดี๋ยวป้าเยาจะต้องไปซ้อมกับน้องโมบ้าง
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
เห็นไหมความสวยงามทั้งนั้นเลยนะคะสำหรับค่ำคืนนี้
นี่คือการโปรยดอกไม้นะ
ดูลีลาก็อ่อนช้อยสวยงามมากๆเลยค่ะ
นี่เห็นไหมไม่ธรรมดานะเนี่ย
แลดูความอ่อนช้อยสวยงามนะคะดูขาดูเท้าดูความอ่อนช้อยนะคะ
ใช่ แล้วก็โปรย
เห็นไหมมีลีลาในเรื่องของการ
แล้วก็โปรย
ไม่ได้เก็บธรรมดานะคะ
ต้องหยิบแบบมีศิลปะ
ใช่ค่ะ จบแล้ว
จบแล้วนะครับอ้าวปรบมือให้กับน้องโม
ให้กับน้องโมด้วยนะคะ
ครับหมายเลข 6
หมายเลข6นะคะสำหรับค่ำคืนนี้
ลูกลงไปนั่งพักสักครู่ก่อนนะครับ
เอา คนต่อไปเลยนะคะ
นะ